สบายดีเสียจ้า เทพนาคามาครั้งแรกเอ้าเกี่ยมรดน้ำแล้วไป เกี่ยมรดน้ำแล้วนี่ <laughs> มาพโดดน้ำเลยทุกพี่ครับ ปกติน้ำมันจะใสก็นี่หลายเลยแต่ว่าเมื่อวานนี้น้ำฝนตกแล้วเห็ดมันแบบน้ำมันขุ่นไง น้ำอื่นมานี่
มื้อก็จะปิดน้ำเรารถข้ามบ่ได้
ฮะ มืออื่นมืออื่นปิดน้ำรถข้ามมาได้
แม่นประมาณ
เออ
สองโมงสวย
เออดีแล้วเขาพักนี่
แม่นเอามา
และแล้ว มันก็เกิด พายุ กระหน่ำ พวกเรา <laughs> พายุถล่มเฮาไปนี่ ทุกคน โอ้ บอกแก้วตากฝนกินเลยบริสุทธิ์ใจ ฝนตกแล้วยังบ่พอทุกคนเลย ไฟดับ ไฟดับ ครบวงจรเฮามานี่ สุดยอด ดีแต่มีไฟปิ้งไก่หั่นไก่นี่ฮะแล้วไฟเข้ามาแล้วกับเซฟสตาร์ท เมนูแรกเมนูแรกเป็นหยัง
ย่างปลาหมึกครับย่างปลาหมึก
ย่างปลาหมึกปิ้งปิ้งว่าภาษาลาวแม่มาอยู่ลาวแม่
ปิ้งหมึกปิ้งหมึก
ปิ้งหมึก โอ้โหปิ้งปลาหมึก
หมึกไข่หมึกไข่หมึก
หมึกไอ้หมึกไข่สั่งมาแต่ทะเลเมืองไทยบ่ได้ดีเลย ไทยตลาดอันนั้นไอ้ก็
ไข่ทุกตัวเลยไข่ทุกตัว
ไข่ทุกตัว กระแดะมันกระแดะ เมนูแรกเมนูแรกโอ้
ปิ้งกบกับบรรยากาศแบบนี้ ช่างเข้ากันซะเหลือเกินทุกคน ไฟดับฝนตก สุดยอด คักสุด ตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆ เมฆหมอก เมืองเฟือง พัฒนาไป หลายแล้วเนาะ เช้าๆหกโมงเช้ากะ มีพระมา ใส่บาตรตามฮีตคองประเพณี อันโด่งดังของเมืองเฟืองเนาะทุกคนเนาะ เจ๊ส้ม มาทำบุญที่ประเทศลาว ที่ชาวโลก ทั่วโลก อยากมาสัมผัสแล้วก็ มาใส่บาตร แบบนี้เนาะ มาได้ที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์ ขึ้นทางด่วนมาก็ชั่วโมงกว่าเนาะทุกคนเนาะ
เนี่ยป้าน้อยมีหมก
มกมกหยังหั่นมกหยังหั่น
เป็ด หมกเป็ดหมกหน่อไม้หมกไข่มดแดงหมกกบ
มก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 กบ
หมกกบไข่มดแดง มีเป็ดมีหน่อไม้
มกเป็ด โอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดทุกคนมื้อนี้โตโต้ ออกจากตลาดมาแล้ว ยังเป็น อี พี สองอยู่ที่เมืองเฟือง มาอ่าสถานที่ บอนพักอยู่ที่อ่าโอ้โตโต้มาวันจันทร์ทุกคนเต็มหมดเลยบ่บ่ได้จองไว้เต็มเบิดทุกบอนเลยแบบจนว่า บ่มีบอนว่างว่างก็แบบว่างเป็นบอน บอนแบบ เจ้าละน้อยๆห้องน้อยๆห้องอะนะ แนะนำมาไผสิมาให้อ่า จองไว้ล่วงหน้าประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ หรือว่าโดนเท่าใดให้ดีถ้าว่าไผมักบรรยากาศตัวใดนะเออต้องได้จองไว้ก่อนเนาะ คือโตโต้นี่บ่ได้จองไว้ โอ้ยมันหยังเฮียวะ <laughs> เงินเฮียวะมันหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จกอันนั้นถุงเมื่อกี้เงินเฮีย อืม แม่นละบ่ได้เฮียบ่ได้เฮีย เนี่ย ต้องได้จองไว้ก่อนโอ้นี่เด้ๆๆเพิ่นกำลังเฮ็ดแพเฮ็ดหยัง เฮ็ดแพสบายดี เต็มแล้วบ่เนาะ นี่อันนี้เพิ่นเฮ็ดแพ อันนี้เป็นอันเป็นห้วยน้อยเนาะตัวนี้เนาะ เฮาจองไว้ละนี่กำลังเฮ็ดแพไปเบิ่งสถานที่บ่อนเฮาพักเนาะ คนหลายแฮงเต็มเลยหลายอีหลี ขนาดเป็นมื้อที่ว่าบ่แม่นมื้อบุญมื้อศีลแล้วก็บ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์มื้อนี้เป็นมื้อวันอ่าอังคารเนาะ ก็ถือว่าหลายเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งสถานที่บ่อนพักและคุ้มราคาเนาะ แล้วก็มีบ่อนให้แบบเป็นตูบแบบนี้แล้วก็กางเต็นท์นอนแบบนี้ก็ได้เนาะ มันหลายแฮงเดี๋ยว อ่าของอ้ายโตโต้เรา มีอันนั้นอยู่มีแบบ อ่าดินอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นสิพัฒนาตอนใดรอรอติดตาม เอาไปทางใดแล้วบัดนี้ คือปิดป่าเบิดละบาดนี้ มีแต่เสียงเพลงตึมตั้มตึมตั้มตึมตั้มเลย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะแคมน้ำเลยเนาะ อ่าเพิ่นก็จะมีบอนแบบ แนวขายเครื่องหัตถกรหัตถกรรมแล้วก็จะมีครัว มีอย่างเนาะแล้วก็มีบริการอาหารอาหารอย่างครบเสร็จเนาะ โอ้ยดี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  มาแล้วได้ยินแต่เสียงเพลงตึมตั้มตึมตั้มตึมตั้ม อืมเป็ดเป็ดเป็ด โอ้ยนี่เลยนี่เลยนี่เลย อืมแต่ว่าน้ำน้ำบ่ค่อยบ่ค่อยนะเนาะ น้ำจะค่อนข้างแดงเพราะว่าฝนตกฤดูฝนเนาะ น้ำจะบ่ค่อยงามปานใดเนาะทุกคนเนาะแต่กับบรรยากาศ ยังดีคือเก่าเอาทีมงานไปทางใดเบิดวะ สาวๆสวยๆใส่บิกินี่ลอยเต็มเลยทุกคนนี่รอบที่แล้วโตโต้พักเบื้องนั้นเนาะวันนี้มาพักเบื้องนี้เนาะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งบรรยากาศแคมป์น้ำนำกันเนาะ เพิ่นก็จะมีบริการพวกอ่ากงเบงเนาะภาษาลาวเอิ้นเออ มีซูชิมีเหือคายักมีอย่างต่างๆเนาะ เอาอันนี้มุมสูง เบื้องที่โตโต้มาพักนี่จะเป็นบัตรพัดลมเนาะแต่เบื้องนั้นจะเป็นห้องแอร์เนาะทุกคนเนาะ ตื่นเช้ามาแล้วก็ มาใส่บาตรแต่ว่าตอนกลางคืนเนาะก็จะมีแบบอาหารตามสั่งหรือว่าสิ้นดอกสิ้นดาดแล้วก็ อ่า อาหารตามสั่งตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรใส่หยัง ตอนเย็นๆแรงๆแล้วนี่ก็ซุ่มแซวปาร์ตี้กัน ได้ตามปกติฮอตสิบโมงกลางคืนก็ต้องได้ปิดเพลงเพื่อความสงบเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งทางลง โอ้ยเสียว ไข่เมานี่บอกมีการตกน้ำกันแน่นอน มาก็โยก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  เอ้ยหอดแล้วหอดแล้ว โอ้ย แม่ละแม่ละของเฮานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโยกโยกโยก เอ้ยเครื่องของ ใกล้กอง เกี่ยมเกือบตกน้ำ โอ้ย เมื่อย อ่ะบรรยากาศโอ้ ว้าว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  สวยงามสวยงามแต่เสียดายน้ำมันบดใสทุกคนเนาะน้ำบ่ค่อยใสปานใด เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกมื้อนี้น้ำก็เลยบ่ค่อยใส ธรรมดาน้ำมันจะเขียวงามจนเห็นพื้นเห็นอย่างเนาะ เต็มเลยเดี๋ยวนี้เฮ็ดพัฒนาขึ้นมาระหว่างลายเลย นี่บอนที่เราพักจะเป็นเบื้องนี้
จะบ่ได้ทอพอไอ้บัตรพักเสื้อมาให้เขานอนนุ่มบาง
แบบนี้เลย อ่าคืนเท่าไหร่เจ๊กุ้งคืนเท่าไหร่ คืนหนึ่งเจ็ดแสน
บ่เป็นเจ็ดแสนห้า
ห้าแสน
คืนเท่าไหร่นี่
คืนเท่าไหร่
คืนนึงเท่าไหร่
คืนหนึ่งเท่าไหร่
ห้องนึงเท่าไหร่
ห้องหนึ่งราคาเท่าไหร่ สี่แสนกีบ
เฮงเฮงเฮงนู่นเนี่ย
เมื่อนี่สามล้านกีบเจ็ดห้อง รุดพิเศษ
สามแสนบาท
อ่าถือห้องหนึ่งสามแสนปลายเนาะเพราะว่าเป็นเป็นห้องพัดลมเนาะตัวนี้เนาะ
ห้องพัดลมห้องแอร์มัน
พัดห้องแอร์ก็จะเออ อ่าเป็นห้องพัดลมถ้าห้องแอร์ก็จะแพงขึ้นเติมเนาะนี่เนาะ บรรยากาศโอ้มีปินหมูอยู่นี่อีกคน เออปินไก่ไหมปินไก่ ปินไก่ เดี๋ยวมาหาเสียยะก่อนคนทีมงานมาแต่เมืองไทยทีมงาน เทพนาคาจากบึงกาฬ สบายดีลูกพี่ สบายดีเสียยะ เทพนาคามาครั้งแรกเอ้าเกี่ยมรดน้ำแล้วไป
ฮะ
เกี่ยมรดน้ำแล้วนี่
ไปเลยได้นี่
<laughs> มาพารดน้ำเลยทุกพี่ครับ ครั้งแรกของพี่ยะที่ว่าพามาเที่ยว บ่อยากมาแต่ว่าสิโดดน้ำก้อนมูนี่ได้ไหนนี่ <laughs> ในห้องพักอะแบบบ้านๆนะแต่ว่าเอาความเป็นธรรมชาติเนาะ
มาบ่ล่ะเก้าอี้นะยกมาไหม
อ๋อของเขายังอยู่ถึงบักหลายได้เป็นคนช่วยกันเนี่ยลำโพงลำโพงเครื่องเต็มเลยอยู่ถึง โอ้ มีบริการขายปิ้งไก่บ่ ไก่หั่นไก่ปิ้งเนาะ อืมเป็นผักมีแบบ มีขัวต่ำ เอ่อ นี่ถือว่าความการพัฒนาสูงเนาะหลังที่โตโต้บ่ได้มาประมาณเกือบหกเดือนหาเกือบปีเนาะถือว่าพัฒนาหลายมาเบิ่งห้องมาเบิ่งห้อง ห้องก็น้อยๆประมาณเบิ่งเด้อเมตรหนึ่งสองเมตรสามเมตรสามเมตรคูณสามเมตรแล้วก็มีเสื้อแนวนี้นะ ง่ายๆเดี๋ยวใต้ไฟให้เบิ่งจังหน่อยนะ มีพัดลมด้วยตัวนี้เป็นพัดลมเพราะว่าห้องแอร์เต็มไหม มันมันบ่ค่อยกันทีมงานทำมาหลายห้องนะเมื่อนี่สามล้านกีบเนาะสามล้านกีบได้อยู่เจ็ดห้อง โอ้คุณทีมงานเขา มีสายโหด ลูก ลูกพี่ลุยเซโน่ สุดเลย ตัว โอ้เกี่ยมลอยน้ำกันอย่างเดียวข้างในอะไรก็ปาร์ตี้กันซุ่มแซวมีเครื่องเตาปอกเตาปิ้งนู่นนี่นั่นให้ทุกอย่างครบเลยค่ะ เขาอาจจะแซวไว้เมื่อนี้ไผอยู่ใกล้ๆเขาอาจจะสวยหน่อยนึงเพราะว่าเขาสิแซวกันสนั่นหวั่นไหวเนาะ ได้เรื่องได้เรื่องได้การแต่เสียดายน้ำบัวบัวใส่ไปได้แล้วทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเบิ่งเมนูเขาแล้วก็ ซุปแซวกันปิกนิกกันแบบบ้านๆต้อนรับ เสียยะกับทีมงานจากบึงกาฬเนาะ แล้วก็ได้เมนูแบบบ้านๆมาสู่กินเนาะอืมได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง แต่มาสิโยกโยกหน่อยนึงนอนไปแล้วก็โยกไปนอนไปโยกไปเนาะ แนะนำถ้า โตโต้แนะนำให้ให้ไปนอนอยู่ทางเทิงก็ดีแนวนึงแต่มาลิ้นอยู่ลุมลิ้นอยู่ลุมลิ้นอยู่บนนี้แต่ว่าบัดนอนไปนอนอยู่เทิงถ้านอนอยู่นี่เนี่ยนะมันจะนอนบ่ได้มันเมา ความหมายคนยางไปยางมาแล้วจะเหน่งนอนนอนนอนแล้วมันเหน่งเหน่งเหน่ง คือแบบมันเหน่งตลอดสามสองหนึ่ง <laughs> ลูกน้ำของนี่นะอันเชียะนี่ลูกน้ำของนี่ พี่ยะ ปกติน้ำมันจะใสก็นี่หลายเลยแต่ว่าเมื่อวานนี้น้ำฝนตกแล้วเห็ดมันแบบน้ำมันขุ่นไง น้ำมันขุ่นปกติโคตรใสเลยเห็นฮอตพื้นเลยแบบโอเคเลยแหละ
นี่บ่เป็นแต่ลูกบ่ได้แล้วนี่เนาะ
แต่ว่าน้ำมันบ่อย่างงามปานใดมื้อนี้ แต่ก็โอเคแต่มื้อมื้ออื่นมานี่
มื้อก็จะปิดน้ำแล้วรถข้ามบ่ได้
ฮะ มื้ออื่นมื้ออื่นปิดน้ำรถข้ามบ่ได้
แม่นประมาณ
เออ
สองโมงสวย
เออดีแล้วเฮาฮักนี่
แม่นประมาณนอนพัก
ถือละถือละอู้แต่เบื้องนั้นเนาะงามตัวนั้นเบื้องนั้นเฮ็ดใหม่มาใหม่ตอนนั้นมายังบ่มีตอนนั้นน่ะ สบายดีแล้วน้อยเนี่ยยังบ่ได้บ่เห็นดนแล้วเนาะมื้อนี้เมืองเฟืองเมืองเฟือง
สบายดี
ปาร์ตี้กันคือเก่า ยาวเหยียด ไปเราเบิ่งเมนูกันเนาะ สุดที่แล้วเฮาไปปิ้นงัวปิ้นหยังอยู่หั่นเนาะปิ้นงัวปิ้นหยังอยู่หั่นเนาะ แม่นบ่เลย เจ้าของไผ่คำเป็น เอฟ ซี ตัวโตเองแต่ว่าบ่ได้จองบ่ได้โทรหาอ้ายเพิ่นบ่ได้จองอ้ายเพิ่นว่าคือบ่โทรจองก่อนเพิ่นว่าดิ พุ่น มือแดนมือแดนมือแดนเออใส่ใส่ใส่แดนอยู่พุ่น อ่ะเราติดตามกันเนาะเมนูตามมาเนาะแล้วมันก็เกิดพายุกระหน่ำพวกเรา <laughs> พายุถล่มเฮาบัดนี้ทุกคนโอ้บแก้วตากฝนกินเลยบริสุทธิ์ใจอำบายอำบายว่าสิลอยน้ำพอดีเลยบ่ท่าลอยเย็นเลยยอดคนไฟแสงสีเครื่องเสียงเขาจัดเต็มทุกคนแต่ว่าสิได้กินข้าวบ่เท่านั้นแหละสิได้ปิ้งบ่น่าจะเป็นมื้ออื่นบ่จักฝนตกแล้วยังบ่พอทุกคนเลยไฟดับไฟดับพอเลยครบวงจรเฮามื้อนี้สุดยอดดีแต่มีไฟปิ้งไก่หั่นไก่นี่ฮะกลับแล้วฮะฮะเออสิกลับแล้วเอ้ยได้ด่างไฟแล้วได้ไอ้ด่างไฟละนี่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 ตรงนี้บอสเขาเองเลยเพิ่นสิเมื่อแล้วเพิ่นสิกลับเพิ่นสิกลับแล้วบรรยากาศเขาฝนตกยังบ่พอไฟดับอีกเข้าก็หิวเอาบัดนี้นะโอ้สุดยอดเอายกแน่ยกแน่เด้อยกแน่เด้อบรรดาหัวหน้าเขายก
เอาใกล้ตัวนึงใกล้ตัวนึงใกล้ตัวนึง
ปิ้งไก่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 มันสิบ่มีแนวกินทุกคนเลยไฟเข้ามาแล้วกับเซฟสตาร์ทเมนูแรกเมนูแรกเป็นหยัง
ย่างปลาหมึกครับย่างปลาหมึก
ย่างปลาหมึกปิ้งปิ้งว่าภาษาลาวแม่มาอยู่ลาวแม่
ปิ้งหมึกปิ้งหมึก
เออปิ้งหมึกโอ้โหปิ้งปลาหมึก
หมึกไข่หมึกไข่หมึก
หมึกไอ้หมึกไข่สั่งมาแต่ทะเลเมืองไทยบ่ได้ดีเลยไทยตลาดอันนั้นยังก็
ไข่ทุกตัวเลยไข่ทุกตัว
ไข่ทุกตัวกระแดะมันกระแดะเมนูแรกเมนูแรกโอ้ไฟหากมาสุดยอดเป็นยังไงครั้งแรกครั้งแรกในการที่มาเที่ยวลาว
ดีครับ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเมืองเฟืองเป็นยังไงรู้สึก
บรรยากาศดีมาก
ได้เรื่องอยู่เนาะ
ได้เรื่อง
อ่ามารอบสองวะ
สิบรอบเลย
เพื่อนสุดยอดทีมงานเสียเทพนาคาเพื่อนทางนี้ก็เจ๊ใหญ่เขาไฟหากมาเดี๋ยวแต่ว่าฝนยังบ่ทันเซาอย่ามันตากฝนคือเก่าเขานะไฟแสงสีเขาก็เรื่อยๆเนาะลำโพงจะเต็ม
ฝนเซาตกแล้วก็เนาะไฟก็ยังบ่ทันดับ เออไฟก็ยังบ่ทันมาก็มาปิ้งกบหิวข้าวเนาะทุกคนเนาะขาโต้ยๆหมักเกลือแป้งนัวดีแท้หมักปลาแดกเนาะสิคักเนาะอันนี้เราก็ปิ้งแบบธรรมชาติตามมีตามเกิดนี่แหละทุกคนเนาะปิ้งกบเด้อทุกคนเด้อแซ่บคือเก่าเนาะกับบรรยากาศแบบนี้เนาะ
เอาพี่กบแล้วพี่กบไหม
มาละมาละปิ้งกบปิ้งกบ
ไข่ บอบอไอ้ขนาดเอาตัวนี้ลงพร้อมเลยพอบ้านที่บ้านมันบ่เห็นว่าตัวนี้
เดี๋ยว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 
ยังไม่ยังไม่เห็น อีกไหมนี่ลงอีกบ้านนึง เอากินเข้าได้
อ่ะลูกพี่ก็เลย ลูกพี่ใหญ่ก็เลยลูกพี่ใหญ่ก็เลยกบไข่พี่ยะไข่เนี่ยไข่เต็มท้องเลยนะ ด้วยไข่เต็มท้องเลยเออ กบไข่กบไข่ อืม ธรรมชาติแท้ๆธรรมชาติอีหลีเลยนี่สุดยอด
กับแกล้มของเราก็เฮ็ดแบบง่ายๆเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าไฟดับแหน่ฝนตกแด่มันบ่เห็นหุ่งเนาะ ก็มีปิ้งกบนี่มาปั่นกันกินเนาะ ผู้เอาแข้งเอาขาผู้มีไข่พร้อมเดะ เออที่จริงโตโต้ซื้ออันน่ะขาเม่นมาพร้อมแต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ เอากบ <laughs> ยายๆกันกินก่อนผู้หนึ่งเอาแข้งเอาขาผู้หนึ่งเอาไข่ ยายๆกันไป ตามสภาพ อากาศก็เย็นหนาวกำลังดีไผมาช่วงนี้ก็น้ำอาจจะบ่ค่อยงามแต่ก็มีอันแนวลิ้นหลากหลายคือเก่าเนาะ ใส่บอกใส่บาตรเนาะก็ อ่าชมบรรยากาศธรรมชาติตอนเช้าตอนกลางคืนก็ม่วนหัวไป คนก็เต็มคือเก่าเนาะหลายคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ เสียงดนตรีอาจจะแซวแหน่จักหน่อยเนาะก็เอารูปภาพ กับบรรยากาศมาให้ฟังเอา เซฟตำบักหุ่งเฮากินฮอดปลาแดกบัดนี้เอา เออ ม่วนๆเฮฮากันหลายคนก็ สร้างสรรค์ความบันเทิงเนาะช่วยกันเนาะเอาใส่ฮอดเอ็มร้อยบัดนี้ตาน้อย ตำข้าวปุ้นนะ ตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆเมฆหมอก เมืองเฟือง พัฒนาไป หลายแล้วเนาะ มาแล้วถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว เริ่มจะใส่บาตรแล้ว เดี๋ยวอันได้ได้สั่งไว้แล้วโอ้อันมีหยังกินแน่นี่ มีมีอัน
มีของกินวะเนี่ย
อืม
มีหยังแน่มีหยังแน่แนะนำเนี่ย
แนบปลาน้อยมีหมก
มกมกหยังอันมกหยังอัน
เป็ด หมกเป็ดหมกหน่อไม้หมกไข่มดแดงหมกกบ
มกมกมก มกกบ
หมกกบไข่มดแดง มีเป็ดมีหน่อไม้
มกเป็ด โอ้เอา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 มกมกเป็ดมามามาซิมดู เอาเอาจะหมกมาลองมึงดูหมกเป็ดทุกคนมีบอนขายนะที่เลยได้แต่ละเช้ามาแล้วก็มาเลาะขายเนาะเอ้ยเนาะแม่นบ่
อ๋อ
อ่า
ข้าวเหนียวได้เอาบ่
ฮะ
ข้าวเหนียว
บ่บ่เดี๋ยวสิซิมเบิ่งเท่าไหร่เนาะ
สิบพัน
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจ่ายเงินก่อน
ยังบ่ทันได้นอน
โดย
เก่ง
มาไก่ต้องให้มันคุ้ม
มาให้มันคุ้มค่า
นะอาหารการกินมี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 หลายเจ้าเนาะ
ไม่
มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจักโมงอันเพิ่นมาใส่บาตรนี่
หลายแฮง หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งเนาะเจ้านายก็มาแล้วเนาะ
อ่า
อ๋อน้ำมันขุ่นนี่ดนแล้วบ่เอ้ย
ฝนตกลาคุณเลยอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่
อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่
ฝนตกละคุณบ่ยังใส่แล้วตอนนี้ไป
จะอีกอีก
ฝนตกตลอดเลย
อีกอีกโดนบ่นี่ใส่นี่
ช่วงแล้งพู้นแหล้ว
โอ้ตกแลง
เฮ็ดฝนพู้นแม่น
อ๋อน้ำน้ำมันก็บ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าน้ำขึ้นแล้วก็เซี่ยวแฮงเนาะ
บ่ทันแห้งเด้นี่ฝนปกติหลายกว่านี้ฝนตก
เอื้อย เอื้อย น้ำลึกบ่ลึกอยู่วะ
อืม อาหารการกินมาเรื่อยๆบ่ต้องเอาหยังมาก็ได้มาเพิ่นมีของอยู่ของกินขายตลอดเช้าๆหกโมงเช้าก็มีพระมาใส่บาตรตามฮีตคองประเพณีอันโด่งดังของเมืองเฟืองเนาะทุกคนเนาะเจ๊ส้มมาทำบุญที่ประเทศลาวประมาณนี้เจ้าแล้วก็มีมาเรื่อยๆมีพระเจ้ามีมาเรื่อยๆนะมีมีมาหลายหลายองค์เนาะแล้วก็แต่ละบอนแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มจะมีเมิดตรียมกำลังเตรียมกำลังเตรียมแต่ละบอนกำลังเตรียมผู้ใดตื่นทันไปตื่นเช้าก็ใส่ตอนเช้าไปตื่นสวยก็ใส่ตอนสวยนะทุกคนเนาะสาวประมงก็หาปลาไปอ่าฮอดโมงเช้าๆก็พระก็เริ่มมาบิณฑบาตแล้วให้ภาพบรรยายเนาะทุกคนเนาะ
ປະຊາຊົນກໍມາທຳບຸນກັນເນາະ ການໃສ່ບາດແບບນີ້ເນາະ ກໍເປັນເອກະລັກຂອງເມືອງເຟືອງ ທີ່ຫຼາຍຄົນມາກໍຕ້ອງ ອ່າ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າມາໃສ່ບາດ ຂີ່ເຮືອ ພະຊິຂີ່ເຮືອໃສ່ບາດແบບນີ້ເນາະ ກໍເປັນເອກະລັກທຸกคน ມີທຸກເຊົ້າທຸກມື້ ຍົກ ຍົກເວັ້ນວັນສິນໃຫຍ່ ສິບຫ້າຄ່ຳເນາະທຸกคนเนาะ ກາຍນັ້ນຈະມີທຸກມື້ເລີຍເນາະ ແລ້ວກໍມີທັງສອງຟາກເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ໃຜມາກໍຫ້າມພາດກິນ ແລ້ວກໍຕ້ອງພັກຜ່ອນ ພັกผ่อนแล้วก็มาใส่บาตรเอาบุญแต่เช้าก่อนກັບບ້ານก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ ອ່າ ເພິ່ນກໍຂີ່ອ້ອມໄປອ້ອມມາເນາະທຸกคนเนาะ ขี่เรืออ้อมไปอ้อมมา ໃຜມາຢ່າພາດ ທຳບຸນ ທີ່ຊາວໂລກທົ່ວໂລກຢາກມາສຳຜັດແລ້ວກໍມາໃສ່ບາດແບບນີ້ເນາະ ມາໄດ້ທີ່ເມືອງເຟືອງ ແຂວງວຽງຈັນ ຂຶ້ນທາງດ່ວນມາກໍຊົ່ວໂມງກວ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມເນາະ ຄລິບນີ້ໄວ້ສ່ຳນີ້ ສະບາຍດີ.